สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษค่ะที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมาก ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปเลยก็ว่าได้นะคะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็น1ใน4ลัคนาราศีที่จะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีความโดดเด่น มีความเฮงและมีความปังมากขึ้นในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะเหตุผลที่คุณติดโผเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรมาอยู่ที่ราศีกุมนั่นก็คือโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานั่นเองนะคะดาวกัมมะเข้าลาภะค่ะมีความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ลักษณะของดาวพระเสาร์มันจะเป็นดาวที่ให้ผลในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะคะให้ผลในเรื่องของความยากลำบากภารกิจหน้าที่มากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นมีความเครียดมากขึ้นอันนี้มันเป็นปกติของคนที่ทำงานอยู่แล้วมันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามานะคะแต่ผลลัพธ์หรือผลสำเร็จของการที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนลาภะนั้นก็คือลาภะหมายถึงเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตลาภะหมายถึงโชคลาภลาภะหมายถึงความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะมีความสำเร็จดีมากเลยทีเดียวนะคะคุณจะมีโอกาสได้หยิบจับทำงานชิ้นใหญ่ชิ้นโตมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมากมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวเมษนั้นเหนื่อยมากขึ้นแต่มันเป็นความเหนื่อยแล้วคุ้มค่านั่นเองนะคะไม่ได้หมายความว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรหรือเหนื่อยแล้วได้เท่าเดิมแต่มันเป็นการเหนื่อยแล้วได้ผลตอบแทนเหนื่อยแล้วคุ้มค่าเหนื่อยแล้ววัดผลได้เหนื่อยแล้วได้เงินประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอีกดาวดวงหนึ่งค่ะที่โคจรมาเอื้อประโยชน์เต็มๆให้กับชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะเมื่อโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวของชาวเมษแบบนี้ส่งคุณประโยชน์อนันต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องชีวิตส่วนตัวทรัพย์สินเงินทองนะคะทุกด้านของชาวลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์ปรับดีขึ้นนะคะเพราะว่าคุณจะหาจังหวะและโอกาสแบบนี้คุณต้องรอถึง12ปีนะคะที่ดาวพระพฤหัสจะมาทับเนื้อทับตัวอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ดาวสุภเคราะห์ใหญ่เข้ามาทับเนื้อทับตัวแบบนี้จะส่งผลทำให้ภาพรวมชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นแต่ถ้าเราจะเจาะไปที่เรื่องของการงานเลยนะคะสมัยก็ต้องบอกว่างานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารการติดต่อการประสานงานงานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปการ present การออกสื่อออกหน้าออกตาจะมีมุมที่ดีมากขึ้นค่ะเพราะไม่เพียงแค่ดาวพระพฤหัสที่โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณเท่านั้นนะคะยังมีดาวพระพุธโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวด้วยซึ่งดาวพระพุธนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของป่าค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาหนังสือสัญญาอยู่แล้วเมื่อโคจรมาทับตัวแบบนี้งานเอกสารมีเกณฑ์สำเร็จและราบรื่นงานวิจัยค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตาสื่อโซเชียลหรือสื่อทีวีทุกสื่อเลยนะคะก็จะมีมุมที่ขยับดีมากขึ้นอย่างชัดเจนค่ะไม่แค่ดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสที่มาทับตัวนะคะก็ยังมีดาวพระอาทิตย์โคจร มาทับเนื้อทับตัวของคุณเช่นเดียวกันตรงนี้จะส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้นชาวลัคนาราศีเมษจะหยิบจับทำงานใดจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีคุณไปไหนมาไหนก็มีเสน่ห์ติดตัวค่ะมันเป็นอารมณ์เหมือนกับประมาณว่า คนที่พบเจอคุณเนี่ยเขาจะเมตตาคุณเขาจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเขาจะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณโดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีเมษจะมีเส้นทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะโอกาสจะเข้ามามากขึ้นหรือบางคนไม่ได้มีโอกาสเข้ามาก็จงไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองอย่ารีรอนะคะและต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่างานจะเหนื่อยมากขึ้นมันไม่ใช่ลักษณะของงานสบายที่คุณจะได้พบเจอนะคะภารกิจเยอะขึ้นความเครียดเยอะขึ้นแต่มันคุ้มค่าเหนื่อยแล้วคุ้มค่าเหนื่อยแล้วได้เงินเหนื่อยแล้วได้ผลตอบแทนมันเป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ